แนะนำ วิธีการ test ปรินเตอร์ Epson ให้ดูนะคะ แต่ละรุ่นนะคะ
วิธีการ test ก็คือดูว่าหัวพิมพ์มันออกครบหรือเปล่า เวลาพิมพ์แล้วมันเป็นเส้นไหมคือให้กดตัวปุ่มสามเหลี่ยม stop แช่แล้วก็เปิด power แช่ไว้สักครู่รอไฟ power ติด แล้วก็ปล่อยมือตัว power แล้วก็แช่ปุ่มสามเหลี่ยมไว้ประมาณสัก สองวินาทีแล้วก็ปล่อย แล้วเครื่องก็จะปริ้นออกมารอสักครู่
เครื่องกำลัง warm อยู่นะคะ
อืม อืม อันนี้เครื่องก็ test ออกมาแล้ว กรณีนี้คือ ลูกค้าไม่ได้ใช้นานหัวพิมพ์ สีน้ำเงินตันกับสีดำปริ้นแล้วเป็นเส้น ก็คือจะเป็นต้องเอามาล้างหัวพิมพ์โดยการอัดน้ำยาหรือแช่น้ำยาไว้ ก็คือ